อ่าสวัสดีครับผมก็ บทเรียนนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของการเข้า เขาเรียกว่าเข้ามาใช้ห้องเรียนให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับแล้วก็วิธีใช้เบื้องต้นว่าเออจะค้นหาบทเรียนยังไงนะครับแล้วก็จะสอบถามที่ตรงไหนนะครับแล้วเรียนแบบไหนนะครับโอเคครับเมื่อท่านเข้ามาใน Facebook นะครับสิ่งแรกที่ท่านจะต้องเข้ามาก็คือเข้ามาที่กลุ่มที่ท่านสมัครไว้นะครับก็คือ Keto Diet for Life Masterclass นะครับก็ เป็นกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดกลุ่มลับเฉพาะสำหรับผู้ที่ลงสมัครเรียนเท่านั้นนะครับก็คราวนี้เนี่ยพอเราเข้ามาในกลุ่มนี้แล้วเนี่ยท่านจะเห็นนะครับที่เขียนว่าคู่มือนะครับที่เขียนว่าคู่มือแต่เบื้องต้นนี่ยังไว้ก่อนไว้ก่อนให้ให้ดูตรงนี้ก่อนว่าเขียนว่าคู่มือนะครับซึ่ง ตรงนี้ครับต่อไปนะฮะ ให้เลื่อนขึ้นมาครับมันจะมีโพสต์ปักหมุดอยู่นะครับโพสต์ปักหมุดเนี่ยผมจะเขียนว่าวิธีการเรียนนะครับเรียนตามสารบัญไม่ต้องรีบร้อนสารบัญเนี่ยมันจะอยู่ในคู่มือเดี๋ยวเราต้องกดตามคู่มือนะครับ เรียนวันละ หนึ่งถึงสอง บทค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแล้วก็ทำตาม step ที่สอนเอาไว้นะครับการกดปุ่มคู่มือด้านบนนะครับคู่มือด้านบนนะครับเห็นนะครับคำว่าคู่มือนี่นะครับคำว่าคู่มือนะครับนี่คู่มือนะครับตรงนี้นะครับนะฮะข้างใต้ปุ่มกลุ่มส่วนตัวร้อยสมาชิกร้อยคนเห็นหน้าคนเยอะๆไหมครับแล้วจะมีคำว่าคู่มืออยู่นะครับให้กดเข้าไปที่คู่มือนะครับ โอเคดูนะครับพอกดไปปุ๊บ จะขึ้นคู่มือขึ้นมานะครับมันจะมีคู่มือที่หนึ่งตารางสอนและวิธีค้นหาบทเรียนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมกำลังจะลงตารางสอนให้ใหม่ก็กดเข้าไปดูได้เลยเรื่องของตารางสอนแล้วก็วิธีค้นหาบทเรียนเดี๋ยวผมก็จะอัดวิดีโอนี้เสร็จก็จะเอาใส่ไว้ในวิธีค้นหาบทเรียนด้วยนะครับ อันต่อมาครับ คู่มือที่สองถ้าท่านอยากที่จะ ตอบคำถามหรือส่งคำถามเนี่ยก็ส่งเข้ามาที่โพสต์นี้นะครับก็ลองมากดดูโพสต์กันนะครับอย่างโพสต์นี้พอกดเข้ามาปุ๊บเราก็จะเข้ามานี่ฮะโพสต์นี้สำหรับส่งคำถามประจำสัปดาห์นะครับจะเห็นได้ว่าก็มีคำถามนะฮะกดไปที่คำว่าความคิดเห็นปั๊บนะครับท่านอยากถามอะไรท่านก็พิมพ์ถามมานะครับจะเลี่ยงคีโตฟูยังไงคะคุณหมอเครื่องดื่มคีโตต่างประเทศเขาใช้ซูคราโลสแทนความหวานแบบนี้ดื่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากจะถามอะไรก็ถามมานะฮะซึ่งผมจะเข้ามาตอบให้อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งแน่นอนนะฮะตอนเช้าซึ่งอาจจะเป็นเช้าเย็นหรือบางทีถ้าว่างตอนเที่ยงผ่าตัดเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ามาตอบให้นะครับก็เขียนทิ้งไว้เลยนะครับแล้วก็ผมก็จะนำคำถามพวกนี้ไปรวมกันแล้วก็มาไลฟ์นะครับซึ่งตารางไลฟ์เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับซึ่งแต่ละครั้งอาจจะมีเวลาแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วแต่จังหวะนะครับที่เหมาะสมนะครับก็จะมาลงไว้ให้ก่อนว่าจะไลฟ์วันไหนอะไรอย่างเงี้ยจะมีการมาย้ำเตือนกันไว้ก่อนนะครับ ซึ่งอ่าพอคราวนี้ตรงนี้สำหรับการถามคำถามใช่ไหมครับ คราวนี้มาดูที่คู่มือที่สามนะฮะคู่มือที่สามนี่ก็คือ kick off นะครับก็คือเริ่มต้นนะครับก่อนที่จะเรียนบทเรียนต่างๆในนี้อยากให้เรียน kick off ให้หมดก่อนนะครับในนี้มีอยู่ห้าโพสต์ทั้งหมดแล้วก็กดดูโพสต์ปั๊บใช่ไหมฮะมันก็จะมีนะครับสี่ความเข้าใจผิดพาไปผอมในเซเว่นทำไมยิ่งนับแคลอรี่ยิ่งอ้วนนะครับก็เรียนไปให้หมดนะครับ mindset สิ่งที่สำคัญอะไรเงี้ยฮะก็เรียนกันไปให้หมดนะครับก่อนที่จะไปเรียนบทเรียนที่สำคัญนะครับต่อมาครับอันนี้ก็สำคัญนะครับคู่มือที่สี่นะครับยี่สิบแปดวันสู่ความสำเร็จนะฮะผมจะแบ่งเป็นสี่ช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดวันที่แปดถึงสิบห้าวันที่สิบหกถึงยี่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดท่านต้องทำอะไรบ้างนะครับซึ่งมันจะทำให้ง่ายต่อการไปถึงจุดหมายแบบสบายๆไม่ต้องมั่วไม่ต้องเดานะครับโอเคก็ ก็ไม่น่าจะมีอะไรหลังจากนั้นครับมาดูกันครับคู่มือบทที่ห้านี่จะเป็นเรื่องของ Basic Ketogenic นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีลงเป็นบทหนึ่งบทสองบทสามบทสี่เป็นประมาณสักสิบสองบทนะฮะอย่างต่ำนะครับแล้วก็จะลงตามตารางเรียนที่จะให้เอาไว้นะครับก็เข้าไปเรียนตามบทได้นะครับหลังจากเรียนเสร็จแล้วก็มาทบทวนได้เสมอนะครับส่วนคู่มือที่หกเป็นเรื่องของ intermittent fasting แบบ basic ซึ่งผมจะสอนแถมให้ในคลาสนี้เพื่อนำไปปฏิบัติกับ ketogenic นะครับจะเป็น basic intermittent fasting แบบง่ายๆนะครับไม่ได้เจาะลึกมากแต่ว่าสามารถทำให้ท่านใช้ได้จริงแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงไปตลอดชีวิตได้นะครับแล้วก็คู่มือที่เจ็ดนะครับเรื่องของ basic low carb diet นะครับ pitfall ต่างๆหรือว่าข้อห้ามทำซึ่ง สำหรับท่านที่พอทำ ketogenic ไปแล้วก็อยากจะพักหมายความว่า ketogenic เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำไปตลอดเวลาใช่ไหมเราอาจจะทำไปสามเดือนหกเดือนเราอยากจะพักนิดนึงเราอาจจะสวิชกลับมาที่ low carb diet ซึ่งอันนี้ก็สอนแถมให้อีกเหมือนกันว่าถ้าตอนที่เราจะสวิชกลับมาแล้วทำ low carb diet เราจะต้องทำตัวอย่างไรบ้างแล้วมี pitfall อะไรที่เราไม่ควรทำบ้างนะครับ มาดูข้อที่แปดนะครับก็เป็น Ketogenic Diet Special Bonus Video นะครับเดี๋ยวมันจะมี Special Bonus Video เนี่ยมาใส่เรื่อยๆตามตารางเดี๋ยวผมจะส่งมาให้ดูนะครับและคู่มือที่เก้านะครับเขาเรียกว่า Select Premium Video นะครับ Select Premium Video เนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะครับเช่น จะมีเป็นความรู้หลากหลายฮะเช่นเวลาที่ควรดื่มน้ำนะครับการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้ที่ไม่ได้แข็งแรงมากหรือครับหรือว่าอยากจะออกกำลังกายแบบสบายๆไม่เหน็ดเหนื่อยมากแต่ได้ผลดีนะครับการลดไขมันในเส้นเลือดนะครับรวมทั้งการคุมน้ำหนักได้ตลอดชีวิตเพียงทำห้าสิ่งนี้ตอนเย็นพวกนี้เนี่ยจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆเป็นคลิปที่ผมแนะนำทั้งผมทำเองหรือว่าดูจากต่างประเทศหรือของคนไทยที่ดีมากๆผมก็จะเอามาใส่ในนี้เพราะว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านมากกว่าที่จะต้องไปตามหาเองนั่นเองนะครับก็คืออันนี้คือพรีเมียมและ select video ก็คือผมเลือกมาให้เองนะครับ คราวนี้มีแถมโบนัสพิเศษด้วยนะครับคือเรื่องของอ่าผลเลือดนะครับถ้าเกิดใครสงสัยผลเลือดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ทุกอย่าง มาโพสต์ในนี้เดี๋ยวผมตอบให้นะฮะอันนี้ถือเป็นของแถมเลยที่ปกติไม่ได้เขียนไว้ในหน้าเพจด้วยนะอันนี้แถมให้แบบฟรีๆเลยนะฮะเอาไปเลยเต็มที่เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับให้ happy กันทุกคนและคู่มือที่สิบเอ็ดอันนี้ผมอยากแนะนำจริงๆเขาเรียกว่า Winning Day หรือคู่มือแชร์ความสำเร็จครับท่านมีความสำเร็จอะไรลดลงหนึ่งกิโลลดลงสองกิโลสามกิโลเอวลดลงหนึ่งเซนสองเซนสามเซนมีคนทักว่าสวยมีคนทักว่าผอมสุขภาพดีขึ้นผลเลือดดีขึ้นผมอยากให้มาเขียนมาพิมพ์ในนี้มาให้กำลังใจเพื่อนนะครับต้องบอกงี้ฮะว่าคนที่ยิ่งเขียนนะครับมีวิจัยเลยว่ายิ่งประสบความสำเร็จยิ่งทำให้ตัวท่านนั้นผอมสุขภาพดีหุ่นดีมีความสุขมากที่สุดครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งเขียนแชร์ความสำเร็จยิ่งได้มากกว่าคนที่อ่านนะครับเพราะนั้นอยากให้แชร์ความสำเร็จตรงนี้กันทุกๆคนเป็นกำลังใจให้เพื่อนเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนและแรงบันดาลใจให้ตัวเองครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆในการเข้าเรียนนะครับก็ขอให้ทุกท่านเรียนอย่างสนุกสนานและมีความสุขกันทุกๆคนนะครับคราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเข้ามาตรงนี้แล้วยังงงๆนะครับ ไปดูที่หน้าแรกอีกทีหน้าแรกเนี่ยมันจะมีโพสต์ปักหมุดนะครับคิดอะไรไม่ออกมาที่ปักหมุดผมจะเอาทุกลิงก์เนี่ยมาวางไว้ที่ปักหมุดแต่ว่ามันสู้ตรงคู่มือไม่ได้อยู่แล้วนะครับวิธีการเรียนก็เรียนตามนี้นั่นแหละครับนะครับก็จะมีลิงก์มานะครับต่อไปเดี๋ยวพอตรง Basic Ketogenic เนี่ย บทที่หนึ่งถึงบทที่สิบสองเนี่ยผมก็จะวางลิงก์ไว้ข้างใต้ท่านก็มากดตามตรงโบนัสหนึ่งถึงห้าเนี่ยมันก็จะมีลิงก์ไว้ข้างใต้ก็มากดตาม Intermittent Fasting นะครับแบบ Basic ก็มากดตรงนี้ Low Carb Diet คลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวก็จะมีลิงก์มาวางไว้ก็มากดตามนะครับก็จะทำให้เรียนได้อย่างสนุกสนานและมีความสุขกันทุกๆคนครับขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพดีแล้วก็ควบคุมน้ำหนักมีหุ่นที่ภาคภูมิใจอย่างสนุกสนานและทำได้ตลอดชีวิตทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย